หลวงพ่อเบี้ย ยสฺสสุวณฺโณ วัดโคกพระเจดีย์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเบี้ย คนส่วนใหญ่จะนึกถึงพระปิดตาไม้แกะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระปิดตาดังแห่งเมืองนครปฐมที่หาชมได้ยาก และนิยมเป็นอันดับสองรองมาจากสำนักวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อเบี้ยท่านศึกษาวิชากับหลวงปู่ดี หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง และศึกษาด้านพระปริยัติธรรม พร้อมกับวิชาการต่างๆ ในสำนักวัดสุทัศน์ของสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง และเป็นศิษย์สำนักเดียวกับสมเด็จพระสังฆราชแพร ต่อมาท่านได้ไปจำพรรษากับหลวงพ่อทูบผู้เป็นบิดา ที่วัดโคกพระเจดีย์จวบจนหลวงพ่อทูบมรณภาพ คณะสงฆ์ตลอดจนเหล่าทายกทายิกา ได้มีมติพร้อมใจกัน แต่งตั้งให้หลวงพ่อเบี้ยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อมา เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2466 ท่านได้ดำริที่จะสร้างอุโบสถเพื่อให้ภิกษุได้ใช้ทำสังฆกรรม ท่านจึงบอกบุญแก่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา โดยท่านได้ทำพระปิดตาไม้แกะและเครื่องรางเพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคทรัพย์ในครั้งนั้น กล่าวกันว่าท่านลงมือแกะไม้ขึ้นรูปพระปิดตาด้วยฝีมือของท่านเองแทบทุกองค์ พระปิดตาของท่านสร้างด้วยไม้โพและไม้ชนิดอื่น โดยไม้โพแก่จะต้องเป็นกิ่งโพที่นิพพาน หรือหักลงมาเองจากต้น นำมาตากแดดให้แห้ง แล้วตัดออกเป็นชิ้นๆ แกะเป็นพระปิดตา การแกะนั้นท่านจะใช้มีดพับแกะด้วยตัวของท่านเอง วันละมากบ้าง น้อยบ้าง แล้วจึงคว้านก้นให้เป็นรู นำกระดาษสาลงอักขระยันต์พระศิวลี และพระควัมปติยัดด้านใน ยัดด้วยชันโรงใต้ดิน แล้วปลุกเสกในกล่องไว้เป็นกล่องๆ ใครมาถวายปัจจัยสร้างพระอุโบสถ ท่านก็จะแจกไปพร้อมกับตะกรุดเงินดอกเล็กๆที่ท่านทำไว้ ผู้ที่นำไปบูชาบอกว่าเกิดปรากฏผลทางมหาอุดแคล้วคลาดคงกระพันและเมตตามหานิยม เป็นที่เล่าลือกันมาก จึงพากันมาขอกับท่านมากขึ้น จนทำให้ท่านทำแทบไม่ทัน แต่ท่านก็ยังมีมานะทำไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าพระอุโบสถสำเร็จลงด้วยพระปิดตาของหลวงพ่อเบี้ยโดยแท้ ครั้นเมื่อพระอุโบสถสำเร็จแล้ว พระปิดตาที่เหลืออยู่พร้อมทั้งตะกรุดเงิน และเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อตะกั่ว ซึ่งบางคนบอกว่าท่านได้รับมาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อมาแจกร่วมสร้างพระอุโบสถ เพราะเหรียญชินราชนี้ตรงกับพิมพ์พระหลวงปู่สุข จึงนับว่าเป็นเรื่องที่ลงรอยกันได้ พระทั้งหมดหลวงพ่อเบี้ยได้นำไปเก็บไว้ที่บนเพดานโบสถ์ นอกจากนี้ยังมีผ้ายันสำเภาที่ช่วยป้องกันภัยได้เป็นอย่างดี และท่านยังเมตตาลบผงวิเศษออกแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้าน ไปใส่ไว้ในน้ำทำน้ำมนต์ ช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจ แก้คุณไสยมนต์ดำและสิ่งชั่วร้ายต่างๆ นอกจากท่านจะเป็นพระเกจิผู้เรืองเวทวิทยาคมแล้ว ท่านยังได้สร้างความเจริญให้กับวัดอีกมากมาย เช่น สร้างศาลาการเปรียญ สร้างอุโบสถเพื่อให้ภิกษุได้ใช้ทำสังฆกรรม เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ท่านมรณภาพราวปี 2495 ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ